มาลีไปอัพหน้าใหม่ผอ.ไม่เห็นว่ายังไงค่ะ เอาว่าอยู่เด้ว่าอยู่ตัว ว่าอยู่ได้แหละว่าอันเนี่ยนะเพิ่งโพสต์เป็นผู้ใดก็จะไปเสียดายอันมึง ถามว่าเอาจริงแม่ใช้เดือนวันละ7 ถึง 8 โลหมายถึงวันที่ไปเก็บเห็ดอ๋ออันเดียวกับบอสกัน สวัสดีค่ะผอ.ฟังทุกวันแต่ย้อนหลังให้นะคะขอบคุณค่ะ คือตอนที่นางออกที่มีเพจหลายเพจตีข่าวนางใช่ไหม คือจะบอกว่าแม่เอาอันนี้เอาจริงๆนะ ที่ไม่ไปบูลลี่นางอะคืออยากจะบอกว่า การที่คนเราทำศัลยกรรมมาหน้ามันยังไม่เข้าที่ หน้ามันก็บวมเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราจะจับหน้ามาบูบี้ตอนเนี้ย มันรู้สึกแบบ ในความรู้สึกพอนะมันรู้สึกแบบ มันเหมือนเด็กอะมันเหมือนเด็กเกินไปอะมันเหมือนเด็ก มันคือเด็กเรียนขายของปวดมันแบบ มันโอเคกูไม่ชอบมึงหรอกกูเกลียดมึงนั่นแหละแต่ว่า คนมันเพิ่งไปทำหน้ามาแล้วเราจะมาบูลลี่ว่าอุ้ยไม่สวยเลยดูสิบวมตาโน่นนี่นั่นก็มันยังบ่ทันได้เข้าที่ถ้าเข้าที่ถ้าเข้าที่แล้วน่ะ จะได้เริ่มวิจารณ์ได้หน่อยว่าทำมาแล้วสวยไหมแต่อันเนี้ยมันยังบวมอยู่ไงเรายังไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือไม่สวยอย่างเงี้ยพ่อก็เลยเลือกที่จะบอบูลลี่ก็ให้ผู้อื่นเขาบูลลี่ไปแต่ว่าพ่อนะบอบูลลี่รู้สึกว่ามันเราจะจับทุกเรื่องมาบูลลี่มันก็ไม่ได้แล้วอีกอย่างเราต้องคิดนำเลยว่าเราเป็น FC ตาจ้อยคนภายนอกเขาก็มองดู FC ตาจ้อยด้วยนะว่า FC ตาจ้อยอ่ะจะแบบไหนอะไรยังไงถ้าเราเอาทุกเรื่องไปบูลลี่อ่ะคนเขาก็อาจจะแบบอุ้ย FC ตาจ้อยแบบเบิ่งว่าเรื่องซ้ำนี้ก็เอาไปบูลลี่ใช่ไหมพ่อก็เลยว่าเราต้องบูลลี่ให้ถูกเวลาบูลลี่ให้ถูกเวลาค่ะเวลาตอนนี้มันยังไม่ถูกอีหลีตอนนี้มันยังไม่ถูกให้มันเข้าก่อนแล้วค่อยไปบูลลี่ แม่นบ่ล่ะแม่ มันยังบวมอยู่ก็จะไปบูลลี่หยัง มันก็เป็นเรื่องปกติของคนที่ทำศัลยกรรมมาแล้วมันบวมอะ ในตอตอชื่อเฟซผยบมีแต่รูปคลิปครอบครัวมาก ใครทำผอ โอ้ย ไม่ทราบค่ะ ใช่ถูกผอ นี่แหละ ฉันรักผอหม่องนี้ ขอบคุณค่ะ เบิงเบิงแล้วบวมกว่าแม่นอกก่อนนะ บวมกว่าค่ะ บวมกว่า ถึงทำหน้ามาสวยแต่สอดอยังเหมือนเดิม ทำไปก็เท่านั้นแหละผอ ใช่ ทำไปมันก็เท่านั้นน่ะ แล้วการเอาจริงการทำศัลยกรรมคือถ้าใครไม่มั่นใจในตัวเองแล้วไปทำก็คือมันก็คือสิทธิ์ของเขา อันเรื่องบางเรื่องเฮาก็ เฮาสิจะมาบูลลี่ซุเรื่องก็บ่ได้เด้ เฮาสิบูลลี่ทุกเรื่องบ่ได้เด้อแม่ เพราะถ้าเราบูลลี่ทุกเรื่องอะ คนนอกเขามองเรา เขาจะมองว่า FC ตาจ้อยอะแบบกัดไปทั่ว แบบเป็น FC ที่ไม่มีคุณภาพ เป็น FC ที่ไม่มีมาตรฐาน แม่นบ่ล่ะ เฮาบูลลี่ เฮาก็ต้องบูลลี่มันถืกเรื่องเนาะ แล้วคนเรานะ คำว่าสวยของเราไม่เท่ากัน บางคนบอกว่าสวย บางคนบอกว่าไม่สวย ความสวยคนเราไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า FC ตาจ้อยเป็น FC ที่มีคุณภาพ เราก็ต้องทำตัวให้มีคุณภาพด้วย ส่ำนั้นล่ะ แต่ไอ้ที่มันบอกว่า อุ้ย ทำหน้าสวยมาแล้วแบบมีบางคนเสียดาย เออ น่ะ ฉันสวน ฉันสวนติล่ะ เสียดายโคตรแม่งหยัง เขาทิ้งแม่มึง เขาทิ้งแม่มึงหนู เออ ก็อันนั้นน่ะ เออ สวนได้ ทำแบบแม่นิกกี้สวยเบบี้เฟสเลย แม่นิกกี้อะดึงหน้า ขอนอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่อยฟังย้อนหลัง หลับฝันดีค่ะ แม่วิภาค่ะ สวยแล้วสอดอเหมือนเดิมก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ อันนี้บ่มีอีหลี บ่มี ฉีดไขมันระวังนะ ดูอย่างดาว ยายคาปูชิโน่ และดารา ไขมันจะไหลมารวมกันแก้ไม่ได้ <laughs> เท่านั้นล่ะ เท่านั้นล่ะ ชอบน้องเลดี้เป็นคนดีมีเหตุผลขอบคุณค่ะแม่ ยายแบมไม่บูลลี่ใคร เพราะเราไม่สวยเหมือนกัน <laughs> พี่แบมคนเรามีความสวยต่างกัน ด่าตามเหตุและผลค่ะ ใช่ เราด่าตามเหตุและผลแม่ เหมือนดิวอริสลา เออดิวนางไปทำหน้ามาอุ้ยหน้าบวมฉึงเลย บวมฉึงหน้านางก็ฉีดหลายเด้ดิวนะ ดิวนางฉีดหน้าเยอะมาก ใช่ค่ะ แม่พอหน้ายังบวม หน้ายังบวมอยู่จ้า หน้ายังบวมอยู่ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่ะ แบบนั้นแหละที่ตอบกลับ <laughs> เออแม่นจ้าพออย่าให้เขาตอบนะ จะหงายหลัง <laughs> อีหนิงว่าแม่นิกกี้เหมือนอีที่ว่า อีที่ว่าสั้นโอ้ย ว่าอีหนิงเนี่ยไม่ต้องไปใส่ใจมันดอก พ่อนี่แทบที่บ่บอกหอดอีหนิงเลยเด้ อีหนิงมันต่ำตมเกินไปจ้าอีหนิงมันต่ำตมเกินไป ไปนี่ฉันบ่ให้แสงอีหนิงเลยนะแม่ พ่อบ่ให้แสงอีหนิงเลย บ่ให้จ้ะบ่ได้รู้สึกว่ามันสำคัญอหย่างขนาดนั้น สิ่งที่มันพูดมาแต่ละอันเนี่ย มันพูดไม่ได้ศึกษา มันพูดว่ามันอยากได้เงิน ตอนนี้นางยังอ้าปากกว้าง ตอบกลับไม่ได้ต้องรอต่อไปก่อน <laughs> อย่าให้ความสนใจมันใช่ต้องให้ความสนใจมันทำแบบดาราหนูแหม่มสวยน่ารักหน้าเด็กลงมากๆเลย คนทำตาสองชั้นนานกว่าจะเข้าที่ โอ้ยหลายเดือนอยู่นะ หลายเดือนอยู่นะทำตาสองชั้นอะ หลายเดือนอยู่ หลายเดือนอยู่จ้า แต่เท่าที่คาดการณ์นะเท่าที่คาดการณ์นะ หน้านางจะเปลี่ยนไม่เยอะหรอก เพราะ มันแค่เติมไขมันให้หน้ามันดูเต็มขึ้นใช่ไหม จากที่มันดูตอบๆอ่ะ มันก็จะดูหน้าเต็มขึ้น ตาบัวตมมันเล็กทำตาสองชั้นยิ่งเล็ก ใช่ ตานางเล็ก ก็นั่นระแม่เอ้ย ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเป็นหยังพอคือบ่บูลลี่นาง มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาบูลลี่ แล้วแม่ คนที่เขาจับตาเลดี้เนี่ย เยอะนะ คนที่เขาจับตาเลดี้นี่หลาย เลดี้เป็นเพจที่ เหมือนทุกคนไม่ใช่ทุกคนหรอกส่วนมากต้องเข้ามาแวะดูว่าวันนี้อีเลดี้มันจะเล่นประเด็นไหน มันจะเล่นใครอะไรอย่างเงี้ย คือ เขาจับตาตลอด เพราะฉะนั้นเราสร้างดาเรา เขาหยิบดราม่าขึ้นมาเล่นกับแมน แต่ว่า ต้องเล่นดราม่าให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยบ่แม่นว่าเล่นไปทั่วทีปทั่วแดน คือเด็กอนุบาล เราต้องเล่นให้มันสมศักดิ์ศรี อย่า บางสิ่งบางอย่างอะไม่ต้องไปให้ค่ามัน เติมไขมันไม่ยุบไปมากกว่านี้หรอกจ้า ตอนนี้ติ่งเรียกว่าบาร์บี้ เราว่าเหมือนตุ๊กตายาง อันนาเบลไหมแม่ อันนาเบลไหม บาร์บี้หรือแอนนาเบล เอาดีๆ ฮะ บาร์บี้หรือแอนนาเบลคะ ถ้าพูดเรื่องนางไปทำมานางมีแสงมาเลย ใช่ เห็นบอกพอบ่เบาหลายเด้อ พอบ่เบาหลาย บ่เบาถึงบ่เบาหยังเลย แล้วเป็นยังไงเห็นไหม เห็นอีเข็มไหม อีเข็มมันแซะไม่ได้ มันหันไปแซะไป มันหันผู มันหันไปแซะอันแม่ยายนิกกี้บ่เนี่ย มันหันไปแซะแม่ยายนิกกี้ เพราะมันแซะอีเลดี้ไม่ได้ เพราะว่าอีเลดี้ไม่ได้ออกมาบูลลี่อีมาลี ใช่ไหมล่ะ เออ มันก็กลายเป็นไม่ได้แสง ไม่ได้กินแสงกูง่ายๆหรอก อีปลาเค็ม เห็นแต่เขาว่าไม่ต่างจากตอนที่บวมเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้นะ เพราะไม่เคยสันแบบนี้ ไขมัน อันนี้ก็ไขมันตัวเองค่ะ คอลลาเจน คอลลาเจนที่ได้มาก็ได้มาจากเนื้อหมู เนื้อสัตว์ เนื้อปลา เนื้อไก่ <laughs> ก็คอลลาเจนได้มาจากหลายกลุ่มค่ะ นะคะ ใช่ เหมือนตุ๊กตายางมากกว่า <laughs> โอ้ย ตุ๊กตายางเขาก็เฮ็ดมีแต่ผู้งามๆอยู่เด้ มันบอกมันว่านมน้อยเฮามันสิได้ไปเฮ็ดนมอีก โอ้ย ตายแล้วเนาะ ผัวมักอันผู้สาวนมใหญ่ๆ แม่ใหญ่ลาวก็สิอยากเฮ็ดเอาใจผัวเด็กน้อยติ เออ บ่ให้ผัวแบบคอสาวไง คอสาวทีละ 200-300 <laughs> นางบ่อยากให้ผัวน่ะ คอสาวทีละ 200-300 ไง เดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดนมให้มันใหญ่กว่าเก่าอีก ค่อยเบิ่งว่าหยัง ถ้าเบิ่งว่าหยัง ดีแล้วค่ะ น้องเลดี้วิจารณ์ดี มีเหตุผล มีสติ ขอบคุณจ้า จากคลิปที่เขาท้วงนาง หน้าเหี่ยวเติมด่วน แล้วอีมาลีบอกว่าใครจะสวยเท่าแม่คะ พอเขาท้วงบัดแล่นไปเติม สภาพ นั่นแหละ ก็คือ พอคนท้วงกะสูนให้เขา แต่ก็แล่นไป ฟ้าวไปเติมเด้อ เห็นก็เลื่อนผ่านจ้า เห็นแล้วกระทืบมัน บัก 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 Beautiful face but not need but need to change her attitude as well. แม่มันเชนได้เหรอ แม่ลิน มันเชนได้เหรอ คิดว่ามันเชนไม่น่าได้แล้วนะสันดานเนี่ย เออ ไม่น่าจะได้นะแม่นะ เลยไปทำให้ใกล้เคียงตามสามีชอบ แต่สิ่งที่ดูแล้วขำก็คือ ผู้ชาย มึงจะทำสวยกว่าชะนีไม่ได้นะคะ มึงจะทำออกมาให้มันสวยเด่นกว่าชะนีไม่ได้ คือแบบ แต่ผู้ชายทำมานี่มันดูตลกเลยนะเอาจริง ดั้งที่นางทำมามันเบิงเหรอมันไม่ได้ดูหล่อขึ้นอะ มันดูสาวขึ้น มันเบิงสาวขึ้นมันเบิงแบบ อะไรวะ เออ ผอบอกให้มันไปเรียนเต้นก็ไป ไอ้ลิงยังไม่เรียน ผัวชอบนมใหญ่ๆใหญ่แบบแม่วัวในไอจี ยังฟอผู้หญิงนมใหญ่ๆอยู่เลย มันหมักคนนมใหญ่ทำปากแหลมๆด้วยไหม บักลอกอกับแอปแอมาก พากันออกทะเล ดั้งเป็นแท่งหล่อมาก อุ้ยมันชะนีเกินไหมอ่ะแม่มันชะนีเกินนะมันแบบเอี้ยงวะ เอี้ยงวะ เชื่อไหม ชะนีมาก น้องผู้ชายเขาก็หน้าตาดีอยู่นะก่อนทำ จริงคือก่อนทำเขาหน้าตาดีนะเขาแค่ดูดอีพวกไขมัน ตรงกรอบหน้าได้ออกให้มันดูเล็กลงก็แค่นั้นแหละก็ดูดีแล้วมึงว่าเห็ดดังไม่ตั้งเก่ามึงมันดีอยู่แล้ว โอ้ ตั้งเก่าดีอยู่แล้ว โอ้หิวนอนกันไปเลย น้องชายเขาก็หน้าตาดีอยู่นะ เห็นเพลงใหม่เป็นวัวก็ตามสีวัวเอา พอเห็นกลุ่มปิดที่มีวงกกสีม่วงอยู่ด้วยไหม กลุ่มปิด ที่เขาทำรอบแรกน่ะเหรอเห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่ เขาจะทำอีกครั้งหนึ่งเหรอแม่เขาจะทำอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ชะนีก้านยาว ผู้ไปทำอะไรไปทำดั้ง ฉีดหน้าให้มันเล็กแต่ยังไม่เล็ก ไอ้หลอกกอพี่ว่าหน้าเก่ามันดีแล้วเพียงแค่ลดน้ำหนักให้ดูเพรียวขึ้นจะดูหล่อใช่ พอออกกับบอกอยู่มันแค่ลดหุ่นก็ดี แค่ลดหุ่นก็คือมึงก็หล่อค่ะมึงไม่ต้องไปทำอะไรเลยมึงหน้าตาดีอยู่แล้ว ยิ่งทำยิ่งพัง